หนึ่งหมื่น เมตร หญิงในรอบชิงชนะเลิศ ยี่สิบห้า รอบสนามด้วยกัน ของไทยก็ลงทำการแข่งขันในรายการนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ปริยาสมสนเสมนะครับ และก็ลินดาจันทชิตนะครับ จากญี่ปุ่น ฮารุกะโคกะอิ และอีกคนหนึ่งก็คือ โมโมกะ คาวากุชินะ มีจากฮ่องกงจากมองโกเลียจากจีนจากคาซัคสถานครับ
มันซย่า
แชมป์เก่าเมื่อครั้งที่แล้วเป็นนักวิ่งจาก บาเรนนะครับ ผู้ชมก็พยายามปรบมือให้กำลังใจนักกีฬานะครับ หมายเลขเจ็ดสี่สามอันดับสองในตอนนี้นั้นเป็นนักกีฬาจากคาซัคสถานนะครับ ซึ่งใน การแข่งขัน เมื่อวานนี้ หนึ่งหมื่น เมตรชายก็ ใช้นักกีฬาเคนยานะครับโอนสัญชาติมามองโกเลียยังนำนะครับแล้วนำมาตั้งแต่ต้นเลยด้วยคาซัคสถานนั้นก็ยังตามมาเป็นอันดับที่สองญี่ปุ่นนะครับเป็น อันดับที่สามอยู่ในตอนนี้ครับ ยังเหลือระยะอีก ยี่สิบรอบสนามด้วยกันนะครับ นี่เป็นนักวิ่งจากญี่ปุ่นนะครับ ที่ขึ้นมานำในตอนนี้ครับ โดยที่มองโกเลีย ก็ไม่ถือว่าแผ่วไปมากเท่าไหร่นะครับ ก็ยังเกาะติดเป็นอันดับที่สองอยู่ครับเนี่ยครับ ก็พยายามที่จะเร่งเกาะขึ้นมาเหมือนกันนะครับจากมองโกเลียครับ มุนซายา มีจากคาซัคสถาน คาโรไลน์เชฟโคชตกลงไปนะครับ หลังจากที่ในช่วงแรกๆนั้นก็วิ่งเกาะกลุ่มกันมาสามคนเนี่ยครับ มีมุนซายาขึ้นนำเป็นอันดับหนึ่ง แต่ตอนนี้ตกลงมาเป็นอันดับที่สองไปแล้วครับ คือก็วิ่งลักษณะนี้มาตั้งแต่ ช่วงต้นๆเลยนะครับสำหรับมุนซายา เหมือนจะหมดแต่ก็ยังมาได้เรื่อยๆนะครับ ไม่เหมือนกับทาง นักวิ่งจากญี่ปุ่น ซึ่งก็วิ่งสไตล์นี้ครับ ลักษณะคล้ายๆกับ ทางโนโซมิแชมป์วิ่ง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรหญิงเมื่อวานนี้ครับโอ้โหดูนิ่งมากครับดูระบบหายใจ เหมือนเหมือนไม่เหนื่อยเลยนะครับเนี่ย เหลืออีกแปดรอบสนามครับ เวลาก็ถือว่าเป็นเวลาดีนะครับเนี่ย ยี่สิบสองนาทีเศษๆครับ ผู้ชายนั้นหมื่นเมตรนี่ จบที่เวลาประมาณยี่สิบเก้านาทีนะสถิติเอเชียเป็นของ หวังจุนเสียนะครับของจีน ทำไว้ยี่สิบเก้านาที สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด วินาทีและดูเธอไม่มีอาการหอบไม่มีอาการหายใจแรงๆให้ได้เห็นเลยครับ จากคาซัคสถานนะครับคาโรไลน์เชฟโคช ซึ่งในช่วงแรกๆนั้นเกาะอยู่ในอันดับที่สองมาโดยตลอดนะครับใน สิบรอบแรก สุดท้ายต้องออกจากการแข่งขันนะครับ จากไชนีสไทเปครับคนนี้ โอ้โหต้องต้องก็ต้องชื่นชม นักวิ่งจากมองโกเลียด้วยเช่นกันนะครับ เหมือนจะหมดเหมือนจะหมด ตั้งแต่ในช่วงที่ ผ่าน สี่ห้า กิโลเมตรแรกมาแล้วแต่ว่าเธอก็ยังมาได้เรื่อยๆนะครับ กำลังจะน็อกรอบ อีกรอบนึงนะ ดูสเต็ปวิ่งของเธอ ยังเหมือนเดิมจริงๆโอ้ยังเหลืออีกรอบนึงครับมาขออภัยครับ
And there goes the bell for the final lap, ladies and gentlemen.
โอ้โหเธอวิ่งเหมือนเมื่อสักครู่เหมือนวิ่งเหมือนเป็นรอบสุดท้ายนี่นี่รอบสุดท้ายนะครับของเธอ อันนี้เป็นคาวากุชินะสไตล์วิ่งคล้ายกันครับขออภัย นี่ครับสไตล์วิ่งคล้ายกันเลย โอ้โหดูยังมีแรงสปีดเข้าเส้นชัยอีกครับ
And what a win, ladies and gentlemen, for this Japanese competitor, Haruka Kokai
ฮารุกะโคกาอีนะครับ
from Japan,
ที่เข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่งขออภัยนะครับ
winning the women's ten thousand meters.
เพราะ ท่าวิ่งเธอคล้ายกันเลย โอ้โห
And taking center second place, also from Japan, Momoka
โมโมกะคาวากุชิ
Kawaguchi.
เป็นอันดับที่ สองนะครับ โอ้วิ่งวิ่งเหมือนกันเลยฮะ ทั้ง ฮารุกะนะครับแล้วก็โมโมกะ แล้วตัวก็เท่าๆกันด้วย นี่จาก มองโกเลียครับ เหรียญทองแดงฮะ มาจับมือแสดงความยินดีครับ
เหรียญทองแดงได้แก่ บายชอก มุงกไซ จากมองโกเลีย สถิติ สามสิบสาม นาที ยี่สิบสี่จุดเจ็ดเก้า วินาที เหรียญเงินได้แก่ โมโมกะ คาวากุชิ จากญี่ปุ่น สถิติ สามสิบสาม นาที สิบแปดจุดเจ็ดสอง วินาที และเหรียญทองได้แก่ ฮารุกะ โคไค จากญี่ปุ่น
And her time was thirty-two minutes fifty-nine point three six seconds.
สถิติ สามสิบสอง นาที ห้าสิบเก้าจุดสามหก วินาที